คอมเมนต์อาเซียน เมื่อการแข่งขันฟุตบอลรายการเมอร์เดก้า สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศมาเลเซีย ผลปรากฏว่าทีมชาติมาเลเซียเอาชนะทีมชาติอินเดีย สี่ ประตูต่อ สอง เอาละครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามาฟังคอมเมนต์อาเซียนกันเลยดีกว่านะครับ คอมเมนต์แรก ยินดีด้วยมาเลเซีย จากจอร์เจีย เรากำลังดูคุณอยู่ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอแสดงความยินดีกับมาเลเซีย จากบาตัม กันกัตตาตะวันตกอินเดีย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยินดีด้วยมาเลเซีย บรูไนไม่สามารถแข็งแกร่งเท่าคุณได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอแสดงความยินดีกับมาเลเซีย จากเจนไนอินเดีย คอมเมนต์ต่อมานะครับ สุดยอดทีมมาเลเซีย เพราะพวกเขาแสดงให้ทีมอินเดียเล่นฟุตบอลได้ถูกต้อง ห้าห้าห้า จากอินเดีย คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนที่แพ้คืออินเดีย ซึ่งคนอื่นรู้สึกดูถูก ถ้าไม่ใช่รูเปีย คนนี้มาจากอินโดนีเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ มาเลเซียเก่งจังเลย จากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาครับ ชาวมาเลเซียชนะพี่น้อง เซรุปปุน คนนี้มาจากมาเลเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ น้องชายที่สูญเสีย น้องชายที่รู้สึกได้ บีบต้นขาขวา รู้สึกถึงต้นขาซ้าย เกาะอินเดีย เนเธอร์แลนด์ อินเดีย คนนี้มาจากอินโดนีเซียนะครับ แอดมินไม่รู้ว่าเขาหมายความว่ายังไงนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ I love India คอมเมนต์ต่อมาครับ ดียินดีด้วยจากมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมานะครับ สิ่งสำคัญคือฮาฟิซานมีความสุขมาก เมื่อคืนผมอยู่ที่นั่น คนนี้น่าจะเป็นคนมาเลเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับคำทักทายจากมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมาครับ ปล่อยอินโดนีเซียที่ไล่ล่ามาเลเซีย อย่าให้มาเลเซียออกจากอินโดนีเซียไกลเกินไป เราเกี่ยวพันกัน คนนี้เป็นคนมาเลเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ยินดีด้วยมาเลเซีย จากเกาะมินดาเนา โจโล ซูลู ฟิลิปปินส์ อัสลามวะลัยกุม จากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาครับ อินเดียยอมแพ้ เพราะอะไรรู้ไหม แฟนบอล ทากาโกดและบ่นถึง เอ เอฟ ซี ใครๆก็รู้ว่าออฟฟิศ เอ เอฟ ซี อยู่ที่ไหน ยินดีด้วยกับงานดีๆ คนนี้มาจากมาเลเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ มาเลเซียที่น่าหลงใหล คอมเมนต์ต่อมาครับ อัตฮัม ดุลินลา ยินดีด้วยมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับมาเลเซีย จากเขมร คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมาครับ มาลายูผู้ยิ่งใหญ่ จากมาลากา คอมเมนต์ต่อมาครับ รูเปีย มาจากคำว่ารูปี ชาวอินเดียที่สนับสนุนอาเซียน จึงร้องไห้เพราะความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ คนนี้มาจากมาเลเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับชาวมาเลเซียจากสวรรค์ คอมเมนต์ต่อมาครับ No วี เอ อาร์ คอมเมนต์ต่อมาครับ ติดไฟ คนที่ไม่รู้ว่าเขาหมายความว่ายังไงนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ การลงโทษจากประเทศอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาครับ เราได้รับชัยชนะครั้งแรก คนนี้มาจากมาเลเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ สุขสันต์วันมาเลเซียจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาครับ น้องสาวยอมจำนนต่อพี่สาวสุดที่รัก คนนี้มาจากมาเลเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอบคุณมาเลเซียที่ทำให้พวกชาวเอเชียไม่ดูถูก คนนี้มาจากพม่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ กรรมการแย่และสนามแย่ คนนี้มาจากอินเดียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ยินดีด้วยมาเลเซียจากจาเมกา คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับมาเลเซียจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับมาเลเซียจากคูวูกิแลนด์ แอดมินไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ อินเดีย versus อินเดีย คอมเมนต์ต่อมาครับ มาเลเซียเก่งมากจากพม่า คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับมาเลเซียจากมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมาครับ สี่สาม การตัดสินที่ถูกต้อง ไก่ข้อรัด สนามไก่ไม่มี วี เอ อาร์ จากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาครับ บอกให้แพ้อินเดีย คนนี้มาจากอินโดนีเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ โจรกรรมในเวลากลางวัน คนนี้มาจากอินเดียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอบเขต คนนี้มาจากอินโดนีเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ใจเย็นๆ คนนี้มาจากมาเลเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ว้าว โดยไม่คาดคิด บางทีทีมปัจจุบันอาจจะดีกว่าชุดก่อนนิดหน่อยก็ได้ คนนี้มาจากมาเลเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ยินดีด้วยมาเลเซีย ปลดปล่อยปาเลสไตน์ อ้าว คนนี้ไม่รู้มาจากประเทศไหนนะครับ สงสัยมาผิดที่ คอมเมนต์ต่อมาครับ กรรมการเล่นดีจากอินเดีย เอาละครับก็จบลงไปแล้วสำหรับความคิดเห็นชาวอาเซียนและนานาชาติ กับผลการแข่งขันฟุตบอลรายการเมอริกา สองพันยี่สิบสาม ที่มาเลเซียนะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ